สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือเวลา สามทุ่มที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ แอนจะชอบเรียกเรียกแสสีเอ่อแอนจะชอบเรียกแสงนี้ว่าแสงจากสวรรค์นะคะ สวยมากค่ะ นี่คือวิวจากตรงระเบียงบ้านของแอนนะคะ สวยที่สุดเลย เดี๋ยวแอนจะถ่ายย้อนกลับไปอีกนะคะ ช้าๆ สามทุ่มแล้วยังสว่างอยู่เลยค่ะ เราก็จะมานับถอยหลัง สว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนถึงเที่ยงคืนก็จะยังสว่างอยู่นะคะ ช่วงหน้าร้อน แอนก็ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยไร้โควิดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ